นี่ครับพามาชมสกุ๊ปปี้ไอครับรุ่นไฟเลี้ยวบังลม ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ รถเอาไว้ขี่ ไปสวนไปไร่ไปนาครับผมไปตลาดได้ครับไม่ต้องขี่ไกลครับรถไม่มีทะเบียนครับทะเบียนมันหายไปแล้วครับ เพราะว่าเก็บเอาไว้แล้วรื้อไปรื้อมาหายครับหาไม่เจอเลยหลายปีแล้วครับ แต่รถเครื่องดีครับผม ไซส์เดิมครับ เดิมไซส์แรกเลยครับเครื่องดีครับเครื่องแน่นครับไม่ควันนะครับ ระบบไฟติดครบครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ เปิดสวิตช์ละ นี่ครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดครับผม นี่ครับ แต่ดังครับ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวท้าย หลังติดครับ ข้างหน้าก็ติดครับผม ไฟเลี้ยวขวา ขวาก็ติดนะครับไฟเลี้ยว ซ้ายขวาติดครบครับ ไฟเบรกก็ติดครับผม ไฟท้ายติดครับผม ไฟท้าย ไฟหน้าติดครับ นี่ครับ นี่ครับ รถไม่มีควันครับนี่ครับไม่มีควันครับเครื่องแน่นๆครับผม รถวิ่งใช้งานอยู่ตลอดครับผม นี่ครับ ป้ายไม่มีครับป้ายหล่นหาย เพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะทัก เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับนี่ สีก็เดิมๆครับสีเดิมแต่อาจจะมีร่องรอยอายุการใช้งานของรถครับ นี่ครับ มีตำหนิบ้างครับเป็นเรื่องปกติครับผม นี่ครับ นี่ครับสภาพดีครับกระจกถ้ามีครับครบครับผม สนใจก็ทักเข้ามานะครับ